ไพลินวาดบ่นี่
ด้านนี้
ด้านนี้เอาไปเรียนติดกาวเอา
เอา โอ
ครูให้ทำกิจก้รรมเหรอลูก
ใช่แล้วด้านนี้ก็มี
เอา
แล้วก็ระบายสี Happy New Year เขาบอก
เด้อ โอ้ Happy New Year เอิญมันมาพี่เอิญมันมาโอ๊ต โอ๊ตโอ๊ตมานี่มานี่มานี่เอิญแม่มันไปแล้วค่ะ
เอาหนูให้ป้าปุ๊ใส่ให้เลย
เร็ว เอิญมันมา
แม่ป้าปุ๊แต่ผมกับลุงเสือคือมาพาให้ลินไปนำเนาะ
เอาเพื่อเลยให้มันกินเนี่ย
โอ้ก็ง่ายทำไม
ยายเชื่อ <laughs> ดูเชื่อนะรักษา <laughs> รักษา
โกโก้ โอ้โกโก้ทำไมตัวใหญ่จัง
ขอเสื้อแมวมาใส่ เพราะว่ามันหนาว
ฮะ
แล้วก็เลยขอประดามา
เอากล่องไว้นี่ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแอนเอาไป
เออโกโก้ได้ครึ่งหนึ่ง เสื้อแมวเนี่ยได้ครึ่งหนึ่ง
ใหญ่แท้
มันใหญ่แล้วมันกินหลายเถอะเด้อ อ้าว ครับก่อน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 ครับ จับมือ ครับ ครับก่อนไอ้อ้วน อ้วน ครับก่อน ครับยังไงครับน่ะทำยังไงนั่งลง
เอ้ย
เออ
โกโก้กัดนิ้ว กีกี เก๋เก๋พอแล้ว ขอตังค์ไปซื้อหน่อย ขอตังค์
<laughs>
เก๋เก๋
เออ
แม่ปอกคอมันน่ะมันแน่นโพดบ่
จักแล้วไม่ได้เบิ่ง มันแน่นแล้วก็เอาไม่ได้เอาปล่อยออก
โอ้แน่นอยู่นิดนึง
อืม
ขนมันนะคะ ของอีหน่อยก็คือนี่ละ
เออ เรียบได้นี้แล้ววะ
แล้วก็ตีนก็ดำคือเดียวแต่บักอันนี้ใหญ่กว่าแล้ว
อืม อืมกินหลาย
โกโก้โกโก้โก
อืม
เอามาอยู่ลูก
กินเยอะ
เอามาอยู่ อันนี้ก็ซื้อมาฝากกินไหมอันนี้กินไหม
แบบ ชิมไงชิม
<laughs>
ทดสอบนะทดสอบ
จำไว้จำไว้เลยจำไว้เลย
คนมาได้เร็วอ่ะ
ใช่
อยู่กับ
เขาไม่ได้บอกไงว่าซื้อมาฝากเพื่อน
ไพลินไพลิน
อยู่กับสวได้กินอะไร
ไพลิน
โอ้ยได้กินไอติมแล้วตุ้มเปอะหมึก
ย่าชียังไม่รู้นะว่าป้าปุ๊ไปทำอะไร
อยู่กับสวได้กินก๋วยเตี๋ยว
เออ
ไพลิน
ไปดิ
ย่าชียังไม่รู้นะว่าป้าปุ๊ไปทำอะไร
ป้าปูไปทำอะไร ป้าปูไปทำอะไรมา เอ้ยแต่นั้นเราขี่กันบอก ไปตัดผมกับลุงเสือ
ย่าชียังไม่รู้
อันนี้คืออะไร ชาไทย
ไปกระซิบสิ
บอกไทยทั้งนั้น
ไปดูสิไปกระซิบสิ
เออสองคนนี่แปลกแล้วนี่
ไปกระซิบสิ
เขาเป็นอะไรเอ๊ะไพลิน
อะไร
ไปตัดผม
น้อย
เหรอ
ไปตัดผม
ไปตัดผมเหรอ
เหรอ เขาไปทำสวยบ่ โอ
เขาเป็นยังไง
้
สวยไหม
รายงานนะ
สวยไหม
แล้วสวยไหม
รายงานนะ
ไม่สวยสวยไหม
เขาสวยไหม
หล่อไหมลุงเสือหล่อไหม
หล่อไหม
โอ้เสียวดิ
แง่แย่
เอ้า
อดได้ตังค์อีกแล้ว
ไม่ได้เงินกินขนมแล้วก็ต้องบอกว่า
เอ้ยเมื่อกี้ยังเข้าข้างเราอยู่เลย
เออ
เมื่อกี้ยังเข้าข้างเราอยู่เลยไพลินเนี่ย
เอาใครสวยที่นา
ใครสวยที่นาใครสวยสุด
ใครสวยที่นาบอกตรงๆเลย
ไพลิน
ใครสวยที่นาจ๊ะ
ก็กินก๋วยเตี๋ยวไอ้ผัดตะเกียบด้วย
ใครสวยคะพูดตรงๆเลย
ไพเอไพเอกับผม
ไปดิน
ไพลิน
ไปดิน ไปดินสวยสุด
ไพลินสวยสุด
แต่งตัวเลยเด้อสีฟ้า
สีฟ้า
เอาญาติได้อะไรมาฝากไหม
ไม่มีอะไรเลยจ้า
เอามีตาราง มาฝาก
นี่จ้ะ ไม่มีแต่ลังไม่ได้อะไรเลยจ้า
ปิดรถก่อนเด้อเจ้าของรถนะ
เจ้าของรถมาปิดรถ ดูไพลินกินก๋วยเตี๋ยวสัก4 นาทีก่อน
อยู่กับพี่ป้าปุ๊เด้อแม่จะไปแต่งตัว
จะไปแต่งเหมือนกันแล้วนี่ อ่ะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนแล้วก็ไปแต่งตัว
เจ้าหุงข้าวไว้อยู่สัก
วางไว้ตรงนั้น
ไม่ทำอะไรเลย
วางไว้เลย
วางไว้เลยเออวางไว้เลย
ไม่มีใครกินยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง
วางไว้ในถุงอะลูก วางไว้บนถุงเดี๋ยวแม่ไปก่อน
ข้าวก็ไม่ได้หุง
โอเค
เดี๋ยวแม่จะมาเก็บให้เดี๋ยว
ป้าใส่ทั้งสอมใส่ทั้งตะเกียบ
ยาและยามาแล้ว มาเลยฟ้า
เอากินกินให้ป้าปูดูดิว่ามันอร่อยไหมเดี๋ยวเวลาป้าปูจะไปซื้อ ฮะ
ค่อยไปค่อยก็กินก๋วยเตี๋ยวกันกลับค่อยก็ซื้อผัดไทยมากินก็ไม่ได้สนใจข้าวมีอะไรกินไม่มีอะไรกิน
มา แต่เขาแช่ข้าวไว้อยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยว
กินเมื่อกี้นี้ค่อยก็กินผัดไทย
กินไข่กัน มา
ซื้อคนผัดไทยมาคนละถุงกับ
ตั้งแต่พูดตั้งแต่เช้า
ว้าอยากกินหน้ามีเหลืองอ่ะ
อ่ะกินกินเร็วๆจะได้ไปรำพร้อมกัน พี่มิวก็เติมพลัง
วันนี้ลงรถปุ๊บ มีลำป่ะ
เหรอ
เออ
มีรำเปล่าเลยเหรอ
เออมีลำป่ะ
เออ ไปดูพี่มิวกินกันอีก 1 นาที
ดูอยากล้ำอยากล้ำ
แม่จะลำแทนไหมแม่จะลำทันไหม ฮะไม่รู้ ไปดีกว่าวันนี้ถ่ายไพลินพอแล้วหลายคลิปแล้ว
เหรอ
เราว่าไม่มีคลิปไง
เดี๋ยวสักหน่อย
เล่นไพลินอย่างเดียว
ภาษามาอย่างนี้นะ
ไม่ได้มา
มา นั่งเป็นเพื่อนหนู
แม่จะเก็บไม่เป็น
ไม่เป็นก็กินอันนี้ลูกกินอันนี้เอา เอาไว้หนูกินไม่เป็นหนูว่าเนี่ย แล้วหนูก็เอาซ้อนแล้วก็เอานี้ด้วย กินเลย
แม่กินอะไร
น้ำเต้าหู้
น้ำเต้าหู้
เร็วๆลูก
ตอนหนูเลิกโรงเรียนไหนนะจ๊ะเพื่อนหนูมันโฟ้งแล้ว
เริ่ม
มันร้องไห้กลับบ้าน
เริ่ม
ใช่
อืม
เดินประตูดังเลย
อืม เพื่อนกี่คน
คนเดียว
อืม ขึ้น
เกือบแม่
เมซี่ไปแต่งตัวก่อนนะ เมซี่ไปแต่งตัวก่อนเด้อ
โอเค
โอเค กิน ไพลินกินข้าวอร่อย อ่ะสู้สู้ สู้สู้กินให้หมดถ้วยนะลูก อ่ะ อ่ะ เอออ่ะเก่งเก่งเก่งไพลินกินข้าวคนเดียวเก่งมากเลย ดูเก่งเลย กินข้าวคนเดียวกินก๋วยเตี๋ยวคนเดียวก็ได้กินอะไรก็ได้ไพลินเก่งมาก เลี้ยงง่าย เป็นลูกปู่แล้วไพลินน่ะ เป็นลูกปู่ปาริจิตแล้ว <laughs> เป็นลูกปู่ปาริจิตแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ